ด้วยบุคลิกด้วยความกระหายอยากด้วยการวิ่งไล่ความขยันและมักจะยิงประตูสวยๆสำคัญสำคัญให้กับทีมเสมอจริงๆนะครับการเป็นยอดดาวยิงของเขามันไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือจุดเริ่มต้นต่างหากครับผมกำลังพูดถึงเอดินสัน คาวานี่ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 400,000 sub แล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับถ้าว่ากันในกองหน้าระดับขึ้นหิ้งนะครับประสบการณ์สูงแต่ยังสามารถเล่นอยู่ในเวทีระดับสูงได้นะครับแน่นอนครับมันอาจจะมีหลากหลายชื่อแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่เป็นหนึ่งในบุคคลที่น่าสนใจนะครับผมกำลังพูดถึงเอดินสัน คาวานี่ครับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของ ManchesterUnited ครับแม้ว่าในช่วงหลังอาจจะมีอาการบาดเจ็บบ้างแต่แฟนๆแมนยูไนเต็ดผมเชื่อว่าเกือบทุกคนครับรักเขาด้วยบุคลิกด้วยความกระหายอยากด้วยการวิ่งไล่ความขยันและมักจะยิงประตูสวยๆสำคัญสำคัญให้กับทีมเสมอจริงๆนะครับการเป็นยอดดาวยิงของเขามันไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือจุดเริ่มต้นต่างหากครับเชื่อไหมครับว่าก่อนที่จะมาเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จครับเอดินสัน คาวานี่มีจุดเปลี่ยนสำคัญทั้งในเรื่องของผลงานแล้วก็ความคิดเนี่ยมาจากแค่ไอศครีมแท่งเดียวครับวันนี้ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับว่าทำไมไอศครีมเนี่ยนะฮะมันถึงเปลี่ยนตัวตนของคาวานี่ได้ผมเริ่มในภาพกว้างก่อนครับมองไปที่ประเทศอุรุกวัยก่อนโอ้สมัยก่อนในอุรุกวัยถือว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจยอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงปี 1904 ครับในยุคที่มีประธานาธิบดีชื่อว่าโคเซ่ ออโดเยสถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำที่หัวสมัยใหม่ครับชอบความเท่าเทียมประชาชนทุกคนต้องได้รับการดูแลอย่างดีมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาพยาบาลการศึกษาไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นใดๆทุกคนจะได้รับสวัสดิการที่ดีเหมือนกันหมดซึ่งมันเลยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเป็นประเทศที่ร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นจนอุรุกวัยเนี่ยนะครับถูกเรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอเมริกาใต้อย่างไรก็ตามครับจากฉายาที่ถูกเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งอเมริกาใต้เนี่ยมันก็ค่อยๆลดระดับลงครับโดยเฉพาะหลังจากเศรษฐกิจโลกเข้าสู่สภาวะตกต่ำครั้งใหญ่นะครับที่เรียกกันว่า Great Depression เนี่ยอุรุกวัยก็ประสบปัญหาด้วยครับเนื้อและขนสัตว์ที่เคยเป็นสินค้าส่งออกหลักส่งไปขายทางยุโรปเนี่ยก็ขายไม่ออกครับเพราะว่ากำลังซื้อมันลดลงเมื่อขาดรายได้หลักรัฐก็ไม่สามารถจ่ายสวัสดิการให้กับประชาชนเหมือนอย่างที่เคยทำได้จุดเปลี่ยนตรงนี้ครับทำให้รัฐบาลต้องเริ่มกู้ยืมเงินจากต่างประเทศพิมพ์ธนบัตรเพิ่มจนเป็นทั้งหนี้แล้วก็ประสบปัญหาเงินเฟ้อครับสิ่งที่ตามมาก็คือมันก็เริ่มมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นครับนักการเมืองแต่ละฝ่ายก็โจมตีกันไปโจมตีกันมามีโอกาสก็โกงกันไปโกงกันมาไม่เว้นทุกพรรคครับจนที่สุดแล้วก็เกิดรัฐประหารโดยกองทัพกลายเป็นรัฐบาลเผด็จการขึ้นมาและในช่วงเวลาที่พวกเขาครองอำนาจนะครับเป็นระยะเวลาถึง12 ปีครับตั้งแต่ 1973 ถึง 1985 ซึ่งมันคาบเกี่ยวก่อนที่เอดิสัน คาวานี่จะเกิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคาวานี่เกิดเมื่อปี 1987 ครับที่เมืองซาโตเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของอุรุกวัยครับครอบครัวของเขาก็นั่นแหละฮะเจอพิษเศรษฐกิจเจอความยากจนเล่นงานอยู่ในเมืองแถบชนบทเพราะฉะนั้นเขาจึงเกิดมาท่ามกลางการขาดโอกาสครับแต่เมื่อลืมตาดูโลกครับครอบครัวก็พยายามสนับสนุนครับโดยหวังว่าเอดิสัน คาวานี่เนี่ยจะกลายเป็นแสงสว่างให้กับครอบครัวและการตั้งชื่อเอดิสันเนี่ยนะฮะก็มาจากโทมัสอันวาเอดิสันครับใช่ครับถูกต้องแล้วครับชายอเมริกันคนนั้นแหละครับที่เป็นผู้ผลิตหลอดไฟคนแรกของโลกมันเหมือนกับว่าครอบครัวเนี่ยต้องการให้เอดิสันนั้นกลายเป็นแสงสว่างแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคนรอบกายของเขาแล้วก็เลยใช้ชื่อนี้แหละครับเมื่อลืมตาดูโลกครับในยุคนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ดีครอบครัวก็ยากจนอยู่ในเมืองห่างไกลเด็กๆในที่นี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับการศึกษามากเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตเติบโตขึ้นไปกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่เพราะโอกาสมันน้อยนิดเหลือเกินครับดังนั้นเส้นทางที่ถูกมองว่ามันอาจจะชัดเจนมากกว่าก็คือการเป็นนักฟุตบอลครับและคาวานี่ก็คิดแบบนั้นครับเขารู้ตัวมาตั้งแต่เด็กครับว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลครับแต่มันเริ่มต้นจากความสนุกนะครับเขาแค่อยากจะลงสนามไปยิงประตูให้ได้แล้วก็กลับมาดูฟุตบอลต่อไอ้เรื่องที่จะกลายเป็นนักเตะอาชีพระดับลีกของยุโรประดับท็อปของโลกนะฮะอันนั้นมันอยู่ไกลตัวมากครับเขายอมรับว่ามันนึกไม่ออกหรอกครับในยุคนั้นกับการที่คุณเป็นเด็กอายุ10กว่าขวบอยู่ในเมืองชนบทของอุรุกวัยยากมากครับแต่เมื่อเติบโตขึ้นมาครับมันก็ต้องตัดสินใจแหละครับเพื่อจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั่นคือการเล่นฟุตบอลและคนที่เป็นไอดอลของเขานะครับขวัญใจเลยนะฮะก็คือกาเบรียล บาติสตูตาครับอดีตกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาในยุคทศวรรษ 90 เอดิสัน คาวานี่ชอบมากครับชอบดูบาติสตูตาเล่นนี่คือกองหน้าสไตล์หมายเลข9ตัวจริงเลยครับและดีที่สุดคนหนึ่งของโลกในยุคนั้นครับการจบสกอร์ที่เฉียบขาดยิงได้หนักหน่วงทั้งซ้ายทั้งขวาเล่นในกรอบเขตโทษได้ดียิงได้ทุกรูปแบบและนั่นคือวิธีการที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองที่สุดครับเขาจึงพยายามเรียนรู้และก็เอาบาติสตูตาเนี่ยเป็นแบบอย่างแม้ว่าในตอนนั้นนะครับตอนที่เขาเล่นในชุดเยาวชนของทีมเล็กที่ชื่อว่าดานูบิโอเนี่ยตำแหน่งจริงๆเขาคือมิดฟิลด์เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าใช่ครับจริงๆแล้วเขาเริ่มต้นด้วยการเป็นกองกลางมาก่อนแต่ว่าชอบยิงประตูครับเพราะมีไอดอลคือบาติสตูตาทุกครั้งที่ลงสนามเขาหวังไว้ก่อนเลยครับคาดหวังกับตัวเองเลยว่าวันนี้ฉันต้องยิงให้ได้มันเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองครับพอลงไปปุ๊บเขาก็จะนึกภาพในหัวครับว่ากำลังเป็นบาติสตูต้าอยู่เลียนแบบก๊อปปี้ท่วงท่าทุกอย่างจังหวะการยิงอะไรต่างๆและเมื่อยิงประตูมากขึ้นครับโอกาสก็มาถึงเขาก็ถูกผลักดันให้ขึ้นไปเป็นกองหน้าซึ่งคราวนี้เนี่ยเขาไม่เคยปล่อยโอกาสหลุดลอยไปอีกแล้วครับสิ่งที่เขาต้องทำเพิ่มเติมก็คือซ้อมให้หนักขึ้นครับพยายามให้มากขึ้นยิงประตูให้ดีขึ้นรักษาร่างกายให้ดีขึ้นพักผ่อนให้เพียงพอกินของที่มันมีประโยชน์เอดิสัน คาวานี่ยอมรับว่าเมื่อคุณเติบโตขึ้นมาเป็น นักฟุตบอลอาชีพนะครับบางวันความสนุกมันก็จะหายไปเพราะมันเคร่งเครียดมันจริงจังนะครับมันเหมือนทำงานเป็นเครื่องจักรทำแบบเดิมซ้ำๆทุกๆวันแบบนี้ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องหาเหตุผลที่ทำให้ตัวเองนั้นมี passion อยู่ตลอดเวลาก็คือลงไปแล้วเล่นได้นั่นคือการดูแลร่างกายของตัวเองครับดูแลให้ดีที่สุดเพื่อลงสนามไปแล้วจะได้สนุกกับเกมแล้วก็จะได้มีผลงานที่ดีคำนี้บอกว่าเคล็ดลับเลยครับเล่นฟุตบอลเนี่ยจิตใจคุณต้องปลอดโปร่งก่อนเอาความเครียดความคิดด้านลบอะไรพวกนี้ทิ้งไว้ข้างสนามเลยครับถ้าสภาพจิตใจดีครับมันจะมีผลบวกแน่ๆครับกับการเล่นในวันนั้นส่วนเรื่องวิธีการของเขาครับเขาเรียกมันว่ายิงทุกครั้งที่มีโอกาสนี่คือสิ่งที่เขาฝึกมาเสมอครับแต่เขาเพิ่มพูนทักษะให้มันมากขึ้นครับโดยเฉพาะการเล่นในกรอบเขตโทษเมื่อเวลาผ่านไปสะสมประสบการณ์มากขึ้นสิ่งหนึ่งที่มันเติมขึ้นมาคือการอ่านสถานการณ์ให้ออกพูดง่ายๆก็คือเซนส์บอลเนี่ยนะฮะว่าจังหวะนี้ควรทำอะไรหรือเมื่อบอลอยู่กับเพื่อนคนนี้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นตัวเขาควรจะไปอยู่ตรงไหนและเมื่อโอกาสมาถึงก็จัดการซะยิงทุกครั้งที่มีโอกาสเอเซนคาวานี่บอกว่ายิ่งโตขึ้นเขาก็ยิ่งรู้ครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้เรื่องที่ถูกปลูกฝังมาว่าต้องยิงทุกครั้งที่มีโอกาสเนี่ยบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้ทุกเกมครับหลังจากนั้นเขาเริ่มอ่านสถานการณ์ให้มันละเอียดมากขึ้นครับเมื่อได้บอลหรือเมื่อมีโอกาสแต่ถ้ามีเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่าหรือชัวร์กว่าเขาก็พร้อมที่จะจ่ายให้ครับนั่นคือภาพรวมของยอดกองหน้าคนนี้ครับเอเซนคาวานี่ซึ่งเขาอธิบายการเติบโตแนวความคิดของตัวเองและมันก็พิสูจน์ในผลงานที่เป็นรูปธรรมครับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในยุโรปครับตอนอายุ 20 ปีผ่านมาถึงทุกวันนี้ครับเขาลงเล่นในลีกของยุโรปไปเกินกว่า 650 นัดแล้วยิงไปมากกว่า 350 ประตูทุกสโมสรที่เขาไปอยู่เขากลายเป็นนักเตะคุณภาพครับอาจจะไม่ใช่เป็นระดับเดอะแบกหรือเป็นกองหน้าที่อาจจะไม่ใช่แบบระดับเดอะแบกหรือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงแบบถล่มทลายแต่เป็นกองหน้าที่มีคุณภาพครับเพราะเขามีความเฉียบคมในการยิงประตูด้วยและสามารถเล่นเป็นทีมกับเพื่อนคนอื่นๆได้ด้วยสมัยที่แจ้งเกิดกับปาเลโมครับรอบตัวเขาก็ประสานงานกับฮาเวียร์ ปาสตอเร่ ฟาบริซิโอ มิโคลีหรือตอนที่ย้ายมาอยู่กับนาโปลีครับก็ช่วยกันส่งเสริมกันครับพร้อมๆกับเอเซเกลลาเวซี่มาเรกฮัมซิกพอไปอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อให้จะรายล้อมด้วยซูเปอร์สตาร์ครับแต่คาวานี่ก็เอาชนะใจทุกคนได้ครับกลายเป็นหนึ่งใน key man สำคัญของทีมไม่ว่าจะเล่นกับสลาตันอิบราฮิโมวิชคริเลียนเอ็มบัปเป้เนย์มาร์จนทั้งปี 2020 ครับย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบทบาทของเขาก็ถูกเพิ่มเติมขึ้นครับเรื่อง passion ความกระหายอยากที่แสดงออกในบุคลิกของเขาเนี่ยแฟนปีศาจแดงรักอยู่แล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเข้ามาแล้วสามารถช่วยได้จริงๆก็คือการพัฒนาเด็กดาวรุ่งที่อยู่รอบตัวเขาถ่ายทอดช่วยสอนช่วยบอกอันไหนดีอันไหนไม่ดีต้องทำยังไงบ้างเรื่องราวตรงนี้ครับมาคัส แรดฟอร์ดเมสันกรีนวูดเจสซี่ลินการ์ดได้รับผลประโยชน์หมดเลยครับและสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนๆปีศาจแดงก็คือสัญชาตญาณในการยิงประตูนี่แหละครับที่มัน top class ได้เกินคิดปุ๊บทำแล้วอยู่ในพื้นที่บางครั้งเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ทำได้ นั่นแหละครับตัวตนของเอดินสัน คาวานี่โอเลกุนาโซชาครับอดีตกุนซือของแมนยูไนเต็ดครับเคยพูดถึงนักเตะคนนี้บอกว่ามันทำให้เขาย้อนนึกถึงคำสอนของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับครั้งหนึ่งครับเฟอร์กี้เคยสอนโอเลกุนาโซชาครับบอกว่าเฮ้ยเมื่อคุณเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเนี่ยจงหาเพื่อนสนิทของคุณซะตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเพื่อนสนิทคืออะไรเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเฟอร์กี้บอกว่าเพื่อนสนิทของกองหน้าทุกคนเนี่ยคือที่ว่างครับพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดที่มันมีที่ว่างในกรอบเขตโทษให้ได้และนั่นแหละครับมันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณนั้นมีโอกาสยิงประตูซึ่งโซชาก็เรียนรู้ตรงนั้นมาจนทั้งมาเจอกับเอดินสัน คาวานี่นะครับว่าโอ้โหทำแบบเดียวกันเลยอะเหมือนที่ป๋าสอนเลยเมื่อคุณเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเขารู้ครับว่าจะพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดไหนซึ่งในเรื่องนี้มันหายากกับบรรดาแนวรุกของแมนยูไนเต็ดในยุคปัจจุบันในวันที่เขาก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในนักเตะประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างทัพปีศาจแดงเรื่องราวของเขาก็ถูกพูดถึงครับและการเติบโตของเขาก็เริ่มมีการทำเป็นบทความเป็นสกู๊ปเป็น story ต่างๆหนึ่งในนั้นก็อย่างท่าดีใจครับท่าที่ยิงธนูนะฮะเขาเล่าว่าท่านี้ครับได้รับแรงบันดาลใจจากบรรพบุรุษของเขาที่เป็นชนเผ่าชารัวอาสหนึ่งในเผ่าพื้นเมืองของอุรุกวัยครับและเขาไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองเอดินสันคาวานี่เล่าให้ฟังว่าลูกศรเนี่ยนะฮะลูกศรที่ผมทำท่าจุดไฟยิงเนี่ยมันคือการฉลองประตูที่สื่อถึงบรรพบุรุษของตัวเองเป็นความหมายที่พิเศษมากๆครับและมันก็เลยเถิดไปถึงนั่นแหละครับว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นกองหน้าที่มีสัญชาตญาณทำประตูได้ดีที่สุดมันเป็นเพราะอะไรคราวนี้พูดว่า ICE CREAM GOAL ครับกฎมันง่ายนิดเดียวครับสมัยเป็นเด็กๆเวลามีการแข่งขันครับใครที่ยิงประตูสุดท้ายของเกมนั้นได้จะได้รับรางวัลเป็นไอศครีมมันจะยิงกัน8 1 9 1 10 0อะไรไม่รู้ล่ะแต่พอช่วงท้ายเกมเมื่อโค้ชตะโกนครับอ้าวใครยิงลูกสุดท้ายได้ได้กินไอศครีมคราวนี้บอกแค่นั้นแหละครับมันคือความสุขที่สุดแล้วครับในชีวิตของเขาณเวลาตรงนั้นเพราะอย่าลืมว่าเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนเมืองชนบทไร้ซึ่งโอกาสถ้าเรามองว่าแค่ไอศครีมแท่งเดียวมันจะสามารถสร้างแรงจูงใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่เราย้อนกลับไปครับในตอนที่เป็นเด็กอายุ8ขวบ9ขวบที่ไม่เคยได้กินไอศครีมเลยนะอดมื้อกินมื้อวันหนึ่งเมื่อคุณยิงประตูได้แล้วได้กินไอศครีมโอ้โหนั่นคือจุดสุดยอดของเขาแล้วครับแล้วคราวนี้ก็เป็นแบบนั้นครับเขาบอกว่าแค่คิดย้อนกลับไปเนี่ยก็มีความสุขแล้วครับเขาเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกมองว่าเฮ้ยแค่ไอติมแท่งเดียวมันจะอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับตัวเขาชีวิตขับเคลื่อนด้วยไอศครีมแท่งเดียวเนี่ยแหละครับทุกวันนี้เขาสามารถซื้อร้านไอศครีมได้เลยครับแต่เขาก็ยังชื่นชอบของคำว่า ICE CREAM GOAL อยู่ดีเพียงแต่มันไม่ใช่แค่การยิงประตูสุดท้ายแล้วครับแต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์เรื่องของความสำเร็จของทีมเพื่อยืนยันครับว่าแชมเปี้ยนส์ต้องเล่นแบบนี้และแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไว้มาถึงวันนี้เขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรแล้วครับทุกสโมสรที่เขาอยู่เขามี ICE CREAM GOAL ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว บางทีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันก็มีจุดเริ่มต้นเล็กๆแบบนี้แหละครับนี่คือชีวิตของเอดินสัน คาวานี่ครับคิดยังไงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าเป็นแนวความคิดที่เป็นแบบอย่างได้แล้วก็สามารถส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนได้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องทางของเราครับ Main Stand Thailand นะครับกำลังจะเข้าใกล้หลัก 400,000 sub แล้วนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับส่วนช่องทางอื่นครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วช่องทางใน podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast